สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับทุกๆท่านในทางช่อง ศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับก็ขอให้ปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งดีๆนะครับ เกิดกับชีวิตของสมาชิกนะครับเกิดกับชีวิตของ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมเนาะ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะครับในรายละเอียดในเนื้อหาของคลิปนะครับผมก็จะฝากคำเตือนนะครับว่า ให้รับชมรับฟัง นะครับเพื่อความบันเทิงนะครับหรือเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความมงคลก็ได้นะครับเพราะว่าตัวเลขเป็นเลขมงคล นะครับ ไม่ใช่เลขสูตรไม่มีสูตรให้และไม่มีสูตรแจกไม่มีการทำสูตรอะไรใดๆดูทั้งสิ้น นะครับและที่สำคัญ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ นำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลและดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เนาะ นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนื่องจากว่าตัวเลข เป็นเลขมงคลและก็การวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้นอ่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์นะครับเลขมงคลของ ฮานอยนะครับ ภาพมันจะตัดแสงมือจะออกดำๆแล้วก็กระดาษจะขาวๆนะครับเพราะ กล้องเขาจะไปโฟกัสในส่วนที่เป็นกระดาษนะครับ นะ สำหรับวันนี้นะครับ สมาชิกเนี่ย เด่นหนึ่งเนี่ยตัวรองกับศูนย์นะครับสำหรับวันนี้ นะครับ ก็มาในตัวรองอะไรศูนย์นะครับ สำหรับ เลขธูป เจ็ดถ้าจำไม่ผิด นะครับเลขธูปอะนะครับเลขธูปนะครับต้องเข้าไปดูนะครับเข้าไปดูได้นะครับในช่อง ลอตเตอรี่ไลท์นะครับเลขธูปมา มาแต่ว่าผมไม่ได้เอากล้องมานะครับมันจึงเอาให้ดูไม่ได้นะครับผมลองเข้าไปดูได้นะครับเลขธูปวันนี้เข้า นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นในปกคลิปเพราะผมต้องเข้าไปดูนะครับว่ามันเป็นตัวไหนผมคิดว่าเข้านะครับโอเคทีนี้เรามาดูในนี้นะครับวันนี้ไม่มา เฉียดตัวเดียวแต้มเดียวนะครับเรามาดูกัน ห้าโมงเก้าศูนย์ห้าครับแปดห้า ห้าโมงเนี่ยผมบอกสองตัวนี้ไม่มา ผมจะได้อะไรดูครับ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สี่นี่ขาดแต้มเดียวนี่ขาดตัวเดียว นะครับผมคิดว่าหนึ่งจะมาไม่มานะทุกคน แหม่ เสียดายนะครับเสียดายยิ่งนักเลย อ่ะมันก็อย่างว่ามีวันที่มามากนะวันที่มาน้อยนี่ก็ว่ากันไปพอเมื่อวานเข้าเยอะๆนะครับคนที่บอกว่าวันนี้ไม่มาเลยจานผมพูดแบบพิมพ์แบบตะคอกใส่เครื่องหมายเอ่อ ตกใจมาเนี่ยครับผมบล็อกเลยครับผมถือว่า มันจะทำให้ชุมชนของเรานะครับ เขาเรียกว่าเป็นชุมชนที่ไม่ค่อยดีถ้ามันทำให้รู้สึกไม่ดีเนี่ย ถ้าท่านยังมาแสดงกิริยาที่ทำให้คนอื่น อ่าน หรือดูแล้วรู้สึกไม่ดีผมก็จะบล็อกนะครับผมอยากให้ชุมชนนะครับอยากให้ทางช่องเนี่ยนะครับ ให้มีแต่กัลยาณมิตรให้มีแต่มิตรที่ดีนะครับพูดคุยกันรู้เรื่องนะครับไม่ใช่ว่า ไม่พอใจอ่ะก็มาพิมพ์แบบไม่พอใจมันไม่ใช่มันอยู่ที่ตัวเราเองนะครับ คุณไม่พอใจในการฟังคุณก็ไม่ต้องฟังนะครับมันไม่ได้ไปมีปัญหาอะไรเพราะว่า ผมไม่ได้ไปขอร้องว่าต้องมาฟัง นะครับชื่อช่องก็บอกอยู่ว่าศรัทธามาไอ้ศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ปาฏิหาริย์เนี่ยมันจะอยู่กับคนที่มีศรัทธานะครับ มันไม่ได้อยู่กับคนที่งมงายนะครับไม่ได้อยู่กับคนที่ลุ่มหลงมีแต่อยากจะได้ นะครับ ไม่ให้คนอื่นก่อน มันมีแหละครับจะได้นะครับ ผมก็คิดอย่างนี้เสมอนะครับ มันก็เป็นที่แน่ๆนะครับมีคนชอบก็ต้องมีคนเกลียดนะครับเพราะว่าถ้าใครไม่ชอบหรือถ้าใครไม่ชอบบางคนเขาอยู่เฉยๆนะครับอันนี้ผมต้องขอนับถือแต่ถ้าใครไม่ชอบได้แสดงกิริยาเช่นพิมพ์คำมาแบบ เรียกว่าเยอะหยันอะไรต่างๆถ้ามันไม่ดีนะครับผมก็บอกผมจำเป็นที่จะต้องกีดกันออก นะครับเพราะว่าผมไม่มีกลุ่มไลน์อะไรใดๆอยู่แล้ว นะครับผมไม่ได้ไปซีเรียสในจุดนั้น นะครับเนาะเข้าใจด้วยเนาะนะครับเอาจริงๆนะครับถ้าพิมพ์มาไม่ดีผมก็เชิญท่านไปที่อื่นจริงๆ เพราะว่าคนที่เขาคิดดีทำดีนะครับเป็นกัลยาณมิตรเขาเขามาอ่านก็ความเงียบก็เสียความรู้สึกไปผมก็จำเป็นต้องตรงมาพูดว่าอ่ะถ้าคุณพิมพ์มาแบบนี้ก็เชิญ จริงๆครับผมไม่ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ เพราะว่าคนแบบนี้เขาไม่สนับสนุนเราอยู่แล้ว นะครับเขาไม่เป็นกำลังใจอยู่แล้ว มันบอกนะครับอันไหนไม่ดีเราก็โยนทิ้งไป เออ มันเหมือนกับกินไปถ้ามันมีเศษอาหารเราก็ขับถ่ายออกมานะครับ อันนี้ผมพูดแบบชัดเจนนะ ตรงไปนะนะครับ อืมอ่ะมาคุยกันต่อนะครับ รอบหกโมงนะครับรอบหกโมง หก ไอ้สองหกศูนย์แปดเจ็ด นะครับสองหกศูนย์นี่แปดเจ็ดน่าจะน่าจะมี เจ็ดอ่ะผมคิดว่าเด่นเจ็ดถ้าดูไม่ผิดนะ แหมนะครับเลขธูปเสียดายผมลืม <coughs> ผมลืมแคปกล้องมานะครับ หกสองศูนย์นะเลขหกเอ้ยเลขสองก็มาตามปกติเวลาเห็นไหม ก็เลขสองนี่ไง นี่ นะครับมาหลักร้อยใครถือว่าไม่มาก็ไม่เป็นไรก็ผ่านไปแต่ผมคิดว่ามา เนี่ยหกก็มา ปกติ ดีไม่มาสองหนึ่งหก ผมก็ไม่รู้ว่าจะมาหกศูนย์เพราะมันออกยากหกศูนย์นี่ออกยากนะครับ อืมหนึ่งเก้าหกหนึ่งอีกไปออกในส่วนของนอยเอ้ยส่วนของลาวพัฒนา สมาชิกเนี่ยเอาหนึ่งไป จัดลาวพัฒนาเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้โพสต์ลาวพัฒนาเพราะว่าลาวพัฒนามาแบบแปลกๆมาแปลกจริงๆนะครับผมก็ได้ทำคลิปให้แล้วนะ <coughs> มันมาแปลกสำหรับผมคนอื่นอาจจะบอกไม่แปลกถ้าใครที่เขาคำนวณนะครับอืม ทีนี้ <coughs> มาดูในส่วนของ ทุ่มหนึ่งอ่า สามเจ็ดเจ็ดเก้าสาม มาแต่ตัวเด่น วันนี้นะครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมดามีมาบ้างไม่มาบ้างทีเมื่อวานมาสองรอบนะครับเนี่ยเห็นไหมก็เป็นกำลังใจกันวันก่อนนี่ก็มายับเลย เห็นไหมครับมันก็มีบ้างนะครับเป็นเรื่องธรรมดาเนาะนะครับ ส่วนถ้าใครไม่ชอบ การที่สไตล์ที่ผมพูดหรือวิเคราะห์ก็ผมต้อง ขอประทานอภัยด้วยนะครับ พอเวลามามาเยอะนะครับอืมถ้าถ้าถ้าสไตล์เลขเนี่ยคนที่ตามกันมาจะรู้นะครับ วันไหนที่มามาเยอะจริง วันที่สิบเจ็ดนะครับ ศูนย์หนึ่งหกหก นะครับ เนาะ เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ อืม เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปดอีกตามอีก เก้าศูนย์ เก้าแปด เก้าสอง สามเก้า สามเจ็ด สามสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์สามซะหน่อยที่จริงศูนย์สามมายากนะถ้าใครไม่ชอบก็ ผ่านได้นะครับศูนย์สามนี่มายากนะครับมายากหน่อยศูนย์สามนะ อืม อ้าวทะลุลงมาข้างล่างอีกแล้ว คนที่เป็นกำลังใจกันนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะครับก็ขอให้ ปังนะครับปังมากกว่าไม่ปังนะครับยังไงก็ได้ก็ขอให้ ทำกิจการอะไรก็ขอให้มีกำไร <laughs> ผมพูดได้ผมพูดแบบนี้ก็น่าจะรู้กันนะครับ เลขเจ็ด ระวังนะผมจะบอกเลยนะ พี่บก ระวังพวกนี้จะไปในส่วนของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย นะครับ <laughs> ระวังงวดที่แล้วเหมือนกันของผมชอบไปแบบนี้นะครับ ฮานอยเนี่ยชอบไปชอบไปจริงๆไปไปเลื่อนดูได้นะครับอืมระวังนี่เจ็ดกับเก้ากับสามไม่รู้จะมาตัวไหนสามเจ็ดโบ๊ะมาทำไงจุดดีกว่า จุดเอาเลิกเอาชัย นี่ ตัวเดียวด้วยนะครับอืม เดี๋ยวดูนะ <coughs> เอาเลขอะไรมาว่า สองสามเจ็ด สองเก้าเจ็ด หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองเก้า เนี่ยผมจะเอาตัวนี้เข้ามาแทะอีกเพิ่มอีกตัวหนึ่ง มีเจ็ด เก้า สามศูนย์และก็เลขหนึ่งเอ้ยเลขสอง มีเลขเก้า อะไรใส่บวกทำไมมีเลขเจ็ดเลขเก้าเลขสามเลขศูนย์เลขสองนี่คือตัววิน เหมือนพวกนี้วันนี้ไม่มา เหมือนวันที่มันมาแบบเนี้ย ยังก็มีโอกาสมาได้เช่นกันนะครับก็ ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับก็น่าจะเสร็จแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับประมาณสิบนาที ขอให้โชคดีทุกๆคนทุกท่านนะครับพรุ่งนี้รางวัลใหญ่นะครับขอให้เฮงปังๆนะครับกับขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะครับสมาชิกทุกระดับขอให้ท่านโชคดีมีชัยนะครับน่าจะนับจากพรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะ ตามระบบตามเวลา นะครับภาพก็จะ แสงเสริงอะไรต่างๆนะครับเนาะขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ